วันนี้นะครับมี iPhone 14 Pro Max มา 2 เครื่องพร้อมกันเลย อาการนะครับยอดฮิตเลยจอเขียวนะครับนี่เปิดเครื่องให้ดูนะดูจะติดไหมเพราะว่าเมื่อกี้แบตหมดไปนะครับเขียวทั้งคู่เลย วันนี้นะเดี๋ยวเรามาซ่อมกันดูว่า 2 เครื่องนี้นะครับจะซ่อมผ่านไหมสักเครื่องนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยก็ได้ข่าวมาว่าถูกซ่อมมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เป็นงานส่งของเพื่อนช่างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับโอเคนะครับผมก็ทำการแกะตัวหน้าจอออกมาจากตัวเครื่องแล้วนะครับนี่ผมก็ทำ mark ไว้นิดนึงเพราะว่ามันรุ่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวจอสลับกันนะครับเดี๋ยวเราเอาตัว body ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวหน้าจอนะครับทั้ง2จอนะเบื้องต้นเท่าที่ผมเช็คเนี่ยผมยังไม่เห็นคราบน้ำนะครับผมเห็นตรงนี้หน่อยนึงว่ามันมีคราบน้ำบริเวณเนี้ยมันเป็นเงาเงาอ่ะไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับแต่เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าข้างล่างเนี่ยน้ำจะกัดไหมนะครับส่วนอีกตัวนึงอันนี้ไม่เห็นคราบน้ำเลยเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเครื่องนิดนึงว่าที่ตัวเครื่องเนี่ยมีความชื้นไหมตัวเครื่องก็ไม่มีนะครับอันนี้ก็อาจจะเกิดจากถ้าไม่โดนน้ำนะอาจจะเกิดจากลายของจอนะครับเกิดความร้อนแล้วก็ไหม้นะครับเดี๋ยวเราดูว่าจะซ่อมได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกันที่จอแรกก่อนนะครับผมก็วางไว้บนเตานะครับใช้ความร้อนประมาณสัก120องศานะครับโอเคแล้วแกะเซ็นเซอร์ออกนะครับตอนแกะเซ็นเซอร์นี้ต้องระวังนะครับถ้าแกะไม่ดีอาจจะพลาดได้พลาดไปอาจจะขาดแล้วก็เสียหายได้นะครับ โอเคนะครับเบื้องต้นเราไม่เห็นว่ามีคราบน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าจะใช้วิธีซ่อมแบบไหนดีแต่ไปแกะกันจอที่2ต่อครับ โอเคนะครับอันนี้ผมก็นำตัวจอเนี่ยมาเตรียมอัดคอแพใหม่เข้าไปแล้วนะครับก็เปิดสวิตช์เสร็จแล้วเราก็กดเลยแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจอนี้นะครับจะขึ้นภาพปกติหรือเปล่าเพราะว่าจอเนี้ยรู้สึกว่าจะบริเวณคอแพด้านล่างเนี่ยตรงตูดมันเนี่ยขอบมันหลุดมาด้วยนะครับมีโอกาสที่ว่าจะขึ้นเส้นก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าขึ้นเส้นก็แสดงว่าของลูกค้าเนี่ยทำร่วงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับผมก็จะอัดจอที่2ต่อเลย2จอนะ จอเนี่ยจอที่2โอเคเดี๋ยวเราไปเปิด test กันครับ โอเคจอนี้ขึ้นแบตหมดเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตกันก่อนนะครับส่วนเครื่องนี้นะครับก็ขึ้นเส้นมานะครับอันนี้เกิดจากเครื่องที่ผมบอกว่าขอบมันหลุดมาน่าจะกระแทกมาค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วคอแพมันน่าจะหักนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ทำการอัดคอแพแล้วก็เปิด test เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องแรกที่เป็นเครื่องสีดำนะครับอันนี้ก็เปิดติดใช้งานปกตินะครับจอปกติเลยแต่ว่าตอนนี้มันติดรหัสอยู่นะครับเพราะว่าเครื่องนี้น่าจะมือไปโดนแล้วก็มันล็อกไป1ชั่วโมงนะครับรหัสกดรหัสผิดไป1ชั่วโมงโอเคเครื่องนี้ผ่านนะครับส่วนตัวนี้ไม่ผ่านนะครับสีทองอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้ขอบมันหลุดมานะครับถ้าขอบมันหลุดมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากการร่วงนะครับแล้วก็ทำให้จอเนี่ยขึ้นสีเขียว หลังจากทำเสร็จแล้วนะก็จะเห็นว่ามันขึ้นเส้น กรณีนี้นะครับก็ต้องเปลี่ยนจออย่างเดียว หรือถ้าลูกค้าจะใช้สภาพนี้ทนใช้ไปก่อนก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครใช้นะต้องเปลี่ยนจออย่างเดียวเนาะโอเคครับก็สำหรับใครนะครับที่พบเจออาการจอขาวจอเขียวนะครับในรุ่น iPhone 14 Series นะครับสามารถนำเข้ามาให้ผมดูได้นะ ตัวนี้นะครับราคาซ่อมย่อมเยาไม่ต้องเปลี่ยนจอใหม่เนาะเพราะเปลี่ยนจอใหม่เนี่ยเป็นหมื่นนะครับส่วนราคาซ่อมตัวนี้นะครับครึ่งหนึ่งของหลักหมื่นพูดไว้แค่นี้นะครับอาจจะถูกกว่านั้นด้วยนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาเนาะราคาจะลดไปเรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับท่านใดที่อยากจะซ่อมนะครับก็เข้ามาหาผมได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 โซนเซ็นทรัลนะครับหรือท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมาเอง สามารถส่งเครื่องเข้ามาได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้อีกทีนึงหรือเพื่อนช่างท่านใดอยากจะส่งงานนะครับก็สามารถส่งเข้ามาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย หรือติดต่อเข้ามาหาผมโดยตรงตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยครับ